เก็บไหมใส่จ่อนะทุกท่าน ยามเช้านะครับผมอันนี้เป็นคลิปสั้นที่เราจะตัดออกมา ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ แบบสั้นนะครับผมซึ่งสนใจชมคลิปวิดีโอแบบเต็มก็ คลิปยาวนะครับท่านเนาะเลือกดูนะครับผมเลือกชม ฝากแชร์นะครับผมเป็นประสบการณ์ให้แบ่งปัน ท่านที่สนใจนะครับผมยิ่งตัวใหม่ก็เป็นสีส้มเนาะทุกท่าน พอดี มันเป็นแสงเนาะแสงเราตัวออกสีส้มๆขาวๆนะครับผมใช่ไหมครับ มันแสงเราแสงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมก็ เลยทำให้มันมืดหน่อย เราจะเก็บช่วยกันนะครับผมทุกท่านในช่วงนี้ลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับกิจกรรมยามเช้าเดี๋ยวนำเสนอให้ชมเป็นระยะระยะนะครับผม เสียงรถรางกำลังเข้าไปตลาดในเมืองนะครับท่าน อย่างเยอะเลยนะครับผม สุกหมดแล้วทุกท่านนี่เหลืองหมดแล้ว นะครับเห็นไหมครับ เหลืองเต็มเจาะด้งเลยนะครับผม เขาเหยียบลงหมดแล้วอาหารนะครับผม ไหมนี่พอเวลาสุกก็จะไม่ค่อยกินอาหารใช่ไหมครับ เขาจะเหยียบทิ้งใช่ไหมครับผม เหยียบลงเลยเนาะ กิจกรรม ทำเวียกยามเช้าเด้อ